มองเขาดูเรา รู้เท่า รู้ทัน ช่วง เตือนภัยอุตสาหกรรมไทยในอาเซียน ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัจพิสารวานิช และธีรทัศน์อิสรางกูลณอยุธยา
สนับสนุนโดย สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม
สวัสดีครับอาจารย์อัดครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับคุณธีรทัศน์แล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับสวัสดีปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ได้ไหม
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะ
จวนแล้วล่ะจวนแล้วล่ะเฮ้ยจวนจวนแล้วถึงแล้วนี่นะไม่ใช่จวนแล้ว
ชวนอะไร ถึงถึงถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเราเราสามารถพูดได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายถูกไหมครับพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้ววันนี้วันเสาร์สุดท้ายใช่ไหมอาจารย์
ใช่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 
สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้วันที่หนึ่งสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน
ครับผมครับผม <laughs> มีมีเรื่องอะไรฮะวันนี้
<laughs> โอเค วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราคงจะมาดูว่าตลอดทั้งปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประเทศไทย
ครับ ครับผม
เพราะว่าปีนี้เราสะบักสะบอมกันเหลือเกิน
ครับผมใช่
เป็นนักเป็นนักมวยก็โดนทุกดอกนะครับปีนี้
เมาหมัดแล้ว
<laughs> โดนแต่ต้นปียันยันปลายปีนะครับ
<laughs> ครับผม
ปีนี้เรียกได้ว่ามีข่าวใหญ่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก
อืมปีหน้าก็มีเรื่องเลยนะน้องปลาบัว
<laughs> ปีนี้ผมลุ้นอยู่เหมือนกันนะเรื่องน้องประโบเนี่ย
โอ้ หวาดเสียวมากเลยนะ
เออก็แหม่น้องเขาก็เล่นทายแม่นเหลือเกินอ่ะ
<laughs> โอ้แล้วมันอะไรนะตอนเอ่อปีใหม่ด้วยใช่ไหม
ครับผมลุ้นเนี่ยแล้ว
เออ
บังเอิญบังเอิญมันดันไปโคจรตรงกับนอสตราดามุสแล้วก็แผนที่ของชาว
อะไร
อินคาย
อินคา
ไม่ใช่แผนที่เหมือนปฏิทินของชาวอินคาย
เออ
ที่ที่มาพูดตรงกันว่าปีสองพันสิบสองเนี่ย
ไอ สองพันสิบสองนั่นนั่น
เอ่อมันมันจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้น
อ่าอืม
ภัยพิบัติเกิดขึ้นแต่ว่าก็ก็อยู่ที่ว
หวาดเสียวมาก
วิจารณญาณของผู้ฟังนะครับว่าว่าว่า
หวาดเสียวเหมือนกันนะอืมใช่ใช่
ว่าจะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับหรือจะมีการเตรียมเตรียมการป้องกันอะไรหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกปีที่ผ่านมานี่สะบักสะบอมกันเหลือเกิน
ครับ
มีข่าวใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายข่าว
ใช่ตั้งแต่ต้นปีเลย
รายการของเราวันนี้นี่ก็เลยว่าจะทำการจัดอันดับข่าวเศรษฐกิจอุตสาหกรรม
อืม
ที่ใหญ่ๆในรอบปี
เทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ที่ติดหนึ่งในห้า
อืมอืม
นะครับ
มายังไงฮะ
ห้าข่าวแรกมายังไง
ห้าครั้งมายังไงตัดจัดยังไง
เออเรามีการนั่งคุยกันกับผู้ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อครับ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 
ครับแล้วก็ก็ได้ประเด็นมาว่าไอ้ห้าข่าวเนี้ยเป็นห้าข่าวที่น่าจะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในรอบปีของเรา
ห้าครั้ง อืม
นะครับ
ใช่
เดี๋ยวท่านผู้ฟังลองลองลองมาฟังดู
ครับ
ว่าว่าเห็นด้วยกับกับเราหรือไม่นะครับไล่จากอันดับอะไรก่อนดีอันดับล่างสุดไหมอาจารย์
ครับ ล่างสุดก็ได้ล่างสุดจะได้ตื่นเต้น
อันดับอันดับล่างสุดก่อนอันดับล่างสุด
เหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนเพลงนะเขาไล่ตั้งแต่ข้างล่างมา
ครับอันดับล่างสุดเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเฮรถคันแรก
อืม อันนี้นี่เฮจริงๆนะ
อืม
ลูกลูกลูกน้องผมก็ จองแล้ว ได้ได้สิทธิประโยชน์ด้วย หนึ่ง
ยอดยอดสั่งนี่ขึ้นขึ้นจริงๆนะ
ใช่หนึ่งแสนบาท
เพราะว่าเอ่ออย่างมีมี มีเจ้านายเก่าผม
อืม
แกจะสั่งรถ ผมพูดยี่ห้อได้ปะคงได้ละคงไม่เป็นไรมั้ง
ได้ได้ได้ ก็รู้กันอยู่หมดอยู่แล้วนี่เออ
เอ่อฟอร์ด Ford Fiesta เครื่อง หนึ่งจุดสี่ ซึ่งมันลดหนึ่งหนึ่งแสนบาทเต็มๆ
หนึ่งจุดสี่ หนึ่งแสนบาทเต็ม
แต่ว่าเจ้านายผมไม่ได้ส่วนลดนะเพราะว่าไม่ใช่รถคันแรกแต่หารถไม่ได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปซื้อหมด
อ๋อ
นึกนึกออกไหมครับอันนี้อันนี้เกิดขึ้นกับทุกกับทุกๆยี่ห้อที่ที่มีอัตราส่วนลดหนึ่งแสนบาทเต็มๆทุกอัน
รถมันขาด เฮ้ยแล้วนี่คนจองเยอะนะยี่ห้อเนี่ย
ใช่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 
ที่ลูกน้องผมที่พูดก็คือจองด้วยเหมือนกันนะเออ
อ๋อครับ
เขาไปใช้สิทธิ์ตรงเนี้ยหนึ่งแสนบาท
ซึ่งซึ่งไอ้สิทธิ์หนึ่งแสนบาทนี้ เป็นที่นิยม
เยอะนะ
มาก
เยอะนะแสนบาทเนี่ยเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ ยิ่งพอน้ำยิ่งพอน้ำท่วมนะอาจารย์ รถกระบะสี่ประตู
อ่า
ซึ่งรถยกสูงเนี่ยได้ได้รับความนิยมสูงอยู่แล้ว
ได้ได้ดูได้รวมรวมอยู่ในนั้น
แล้วถ้าคันแรกเนี่ยรวมรวมด้วยถ้าเป็นรถกระบะสี่ประตูนะ
รวมด้วยรวมด้วย
รวมรวมด้วยแต่พวก Fortuner ไม่เกี่ยวนะครับ
อืม ขอยืมด้วย
Fortuner แบบของอาจารย์เนี่ยไม่เกี่ยว
อ๋ออ๋อครับ
<laughs> แต่เงี้ยอาจารย์ก็ซื้อไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์มีเป็นสิบคันแล้วไม่ใช่คันแรกแล้วนะครับ
มีฮะมี บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็มี <laughs> มีเบนซ์ยี่สิบประตูก็มีหลายคันเยอะกันเอ้ยคุณทีแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้เรื่องไม่ต้องปรึกษาคุณทีว่าใช่ไหมเขาบอกว่าคนที่โดนน้ำท่วมเนี่ยอาจจะได้สิทธิ์รถเฮรถคันแรกด้วยนะ
เอออันนี้ผมไม่รู้นะ
เออเออเออนี่เพิ่งเพิ่งออกข่าวมาตอนเช้าเนี่ยแต่ว่าต้องเช็คข่าวเขาข่าวมันบ้าอย่างนั้นนะ
เหรอครับ โอ้อย่างนี้ก็เฮเลยหมาย
โอ้นั่น เฮดิเฮเฮอีกรอบหนึ่ง
หมาย หมายถึงว่าคนที่รถพังในงานนี้ใช่ไหมรถจมน้ำ
รถพังโดนน้ำท่วมเนี่ยใช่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 
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ รวมแล้วก็ก็ก็น่าจะนะ
โอ้โหอย่างนี้เป็นการกระตุ้นตลาดยานยนต์อย่างมากนี่ขนาดแบบน้ำเพิ่งท่วมหมาดๆรู้รู้ไหมครับยอดตลาดยานยนต์เนี่ยพุ่งกระฉูดเลย
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม ช่วงกระจูดจริงใช่ใช่
เออมันมาจากหลายๆปัจจัยเลยนะรวมถึงไอ้ไอ้เรื่องรถรถคันแรกนี่ด้วย
เคยมีช่วงหนึ่งที่ที่แบบเขาบอกจะต้องเป็น
รถแสนหนึ่ง
ซื้อรถที่ผลิตในภายในประเทศใช่ไหม
ใช่
นำเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
มีมีมีบางเจ้าโวยนะเคยเคยเป็นข่าวออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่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 
อันนี้เป็นอันดับที่ห้า
อันนี้เป็นอันดับที่ห้าครับ
อันดับที่ห้า
รถคันแรก
รถคันแรก
ลดภาษีหนึ่งแสนบาท อ่ะสูงสุดหนึ่งแสนบาทเพราะว่าเพราะว่ามันมีบางบางบางรุ่นเนี่ยอาจจะลดน้อยกว่านี้ตามอัตราภาษีที่เขาจ่าย
หนึ่งแสนบาท
ลดสูงสุดหนึ่งแสนบาท
ไม่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งพันห้าร้อยซีซี
ใช่ไม่เกินหนึ่งพันห้าร้อยซีซีหรือถ้าเป็นเครื่อง ดีเซลก็เป็นรถกระบะไม่เกิน รถกระบะได้แค่สี่ประตูถ้าเป็น ที่ใช้แพลตฟอร์มรถกระบะอย่าง Fortuner หรือว่า
อืมอืมอืม
Isuzu อะไรทั้งหลายที่ที่ที่เป็น
อืมอืม
เอ่อ พี พี วี เนี่ยไม่ได้
ท่านท่านท่านผู้ฟังก็ต้องไปใช้สิทธิ์
ครับคือใครที่เป็นรถคันแรกไปใช้สิทธิ์
ปัญหาคือว่า แต่ว่าจะมีรถให้หรือเปล่า ไม่มี
ตอนนี้เนี่ยมีเงินก็ยังไม่มีรถเลยแต่จองได้ครับจองจองได้
ใช่ไหม
จอง จองวันนี้ก็ได้กลางปีหน้าในบางรุ่นเลยนะอาจารย์จริงๆแต่ก็แต่แต่ก็ยังดีนะมันมัน
สองปีหน้า โอ้โหหลายเดือนหกเดือนนะ ลดไปแสน
อยู่ๆมันลดไปแสนหนึ่งเลยมันก็โอ้
ลดแสนเยอะนะ
มันปลุกตลาดอย่างมากนะครับ
ด้วยครับผม
อ่ะอันดับสี่
ได้ อันดับสี่
ตะกี้ตะกี้คืออันดับห้า รถคันแรก
นั่นไง
อันดับสี่อันนี้ก็ เป็นที่กล่าวขวัญเช่นกันอาจารย์ ค่าแรงสามร้อยบาท
โอ้โห อันนี้ฮือฮามากนะสามร้อยบาทนี่
ทำเอาผู้ประกอบการน้ำตาซึมเลยอาจารย์
ซึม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  ซึมเลยนะแต่ว่าก็ก็เข้าใจนะ
ครับ
ผู้ประกอบการก็เป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็เข้าใจคนที่ใช้แรงงานจริงๆเขาไม่พอนะ ก็เรายืนตรงเรายืนตรงกลางก็แล้วกัน
อันนี้สามร้อยบาททำงานเต็มที่สามสิบวันต่อเดือนก็ได้เก้าพันถูกไหมครับ
เก้าพัน
เก้าพันเนี่ยโหถ้าถ้ามีลูก สองคน มีภรรยาเอาขั้นต่ำหนึ่งคน
ไม่พอนะ
ครับ
กรุงเทพไม่พอหมดเลยอะ
อืม
ไม่ใช่หมดหรอไม่ไม่ไม่พอก็ต้องไปยืมมาเพิ่มอีกนะ
ครับ
เก้าพันบาทเนี่ยตีว่าหมื่นก็เอา
ไม่พอนะ
คิดยังไงไม่พอไม่พอไม่พอ
ไม่ไม่พอนะ
ค่าเช่าก็
แต่ก็แต่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นค่าครองชีพที่เอ่อดีกว่าในหลายๆประเทศนะครับ
อืม ไอ้สามร้อยบาทเนี่ยจะทำให้เราไปมีต้นทุนในอาเซียนเนี่ย ขึ้นไปอยู่อันดับเจ็ดเจ็ดหรือแปด
ซึ่งมันทำให้ค่าแรงเราสูงขึ้นใช่ไหมครับ
แสงสูงขึ้น
อืม
อันนี้อันนี้เราไม่ได้เบลมใครนะเราเราพูดถึงตัวเลขสถิติ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งผู้ประกอบการบางรายก็ก็บอกจะย้ายฐานการผลิต
ครับแต่ในบางรายเองเนี่ยก็ก็มีค่าแรงสามร้อยอยู่แล้วนะ
สามร้อยอยู่แล้วบางทีเกินบางทีก็เกิน
ใช่ไหมครับ ครับ
เกินบางอุตสาหกรรมก็เกิน
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องค่าแรง
ครับ
สามร้อยบาท เป็นอันดับ
สี่
สี่ ทีนี้มาดูอันดับสามกันดีกว่า
อันดับสาม
อันดับสามเนี่ยเอ่อ พอพูดถึงทุกท่านในประเทศไทยต้องรู้แน่นอน
อืม
เพราะข่าวนี้
อันดับสามอะไร
ดังอยู่พักใหญ่ๆเลย คลื่นสึนามิที่ญี่ปุ่นครับ ที่กระทบกับอุตสาหกรรมของไทย
ประมาณสักเดือน
ประมาณช่วงมีนาเมษาที่เกิด
มีนา มีนาเมษามีนาอืมอืม
คลื่นสึนามิขึ้น วันที่สิบเอ็ดมีนาสองห้าห้าสี่
สิบเอ็ดมีนาสองห้าสี่
ผมมีผมมีตัวเลขอยู่วันที่สิบเอ็ดมีนา
ตอนนั้นนี่
ทำให้มันกระทบกับอุตสาหกรรมไทยมาก
ตอนตอนนั้นนี่รู้สึกว่ารถเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยไม่มีเพราะว่าเขาบอกว่าต้องใช้สมองกล เครื่อง
ๆใช่
อิเล็กทรอนิกส์จากจากเอ่อจากญี่ปุ่นมา
คือมีมีของบางชิ้น
มันส่งมาไม่ได้
คือมีของหลายๆอย่างทำในไทยได้
อ่า
ผลิตจากหลายๆที่ส่งมา แต่ว่ามีมีอย่างสมองกลแบบที่อาจารย์บอกเนี่ยมันผลิตได้เฉพาะในญี่ปุ่นแค่นั้น
อืม
พอไม่มีไอชิ้นนั้นก็ทำ <laughs> ก็ประกอบรถไม่ได้
ญี่ปุ่นให้มาไม่หมดนะ
<laughs> อันนี้
ญี่ปุ่นก็จะมาตั้ง
อันนี้ก็เห็นว่าเทคโนโลยี transfer แต่เขาก็ transfer ไม่หมดนะก็ต้องมีกากไว้บ้าง
ไม่หมด
มันก็เริ่มปกตินะอาจารย์ ไม่อย่างนั้นเราต่อไปเราก็ทำเองหมด นะครับ
ก็กระทบไปช่วงสั้นๆนะธุรกิจ
เป็นช่วงเป็นช่วงสั้นๆ
กระทบการผลิต
คนช่วงสั้นๆแต่ว่ากระทบความรู้สึกของคนทั่วโลก
เศร้าเลย
เยอะเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นถือว่าเศร้าเลยทุกคนต่างเฮโลกันไปช่วยญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเออเขาก็ เขาก็น่าสงสารจริงอะตอนนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้เราได้เห็นศักยภาพของญี่ปุ่นจริงๆทุกวันนี้ก็กลับมาเกือบเหมือนปกติเลยนะผมว่า
เร็วมาก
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 คนก็มีวินัยแม้จะเกิดวิกฤต
คนแม้จะเกิดวิกฤตคนยังขับรถเข้าแถวกัน
ดูในข่าว
ห้ามแตกแถวไม่แตกแถวเลย
รับ รับอาหารไม่มีแตกทงแตกแถวยืเข้าคิวกันอย่างดี
ไม่แย่งกันไม่แย่งไม่แย่งกัน นี่คือนี่คือบทเรียนที่คุณไม่ใช่บทเรียนเป็นเป็นบทพิสูจน์หรือข้อคิด จากญี่ปุ่นเนี่ยให้คนไทยได้คิดเหมือนกันนะ
ครับ
การที่ปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้มีระเบียบวินัยคิดระเบียบวินัย
เป็นเรื่องจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศนะ
เยอะมากมาก มากมากเลย
เราเคยคิดว่าไอ้คนญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขามีความเป็นชาตินิยมสูงมีระเบียบวินัยมาก ในขณะที่เอ่อ เรามองว่าคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม
อาจจะมีระเบียบวินัยน้อยลง
อืม
ไม่เท่ากับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่แต่พอเราเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ปั๊บเอ้ยมันก็
อืมอืม ไม่ใช่
มันก็ยังปลูกฝังอยู่ในเหมือนเหมือนเหมือนฝังผ่านยีนเลยนะอาจารย์
ไม่ใช่นะ ผม ผมคิดว่าอาจจะเป็นอันดับหนึ่งเป็นคนที่มีวินัยอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ได้นะ
อืม
ผมว่าอเมริกาก็ไม่น่าจะมีระเบียบขนาดนี้
นึกถึงญี่ปุ่นเนี่ยนึกถึงระเบียบวินัย
อืม
นึกถึงความเป็นระเบียบวินัยความ ดิส i พลีนคือทุกอย่างเป็นระเบียบหมดเข้าทงเข้าแถว
เป็นกฎเกณฑ์ เออใช่
นึกถึงคนไทยนึกถึงอะไรอาจารย์ความสนุกสนาน
สนุกสบายสบาย
เออสบายสบายเหมือนเพลงพี่เบิร์ดเลยนะ
สบายสบายตามไทยแต่ อ่าสบายสบาย
สบายสบาย
ไม่ค่อยซีเรียส
ใช่ใช่
เราก็ไปเรื่อยๆของเรา
เจ็บแค้นเท่าไหร่ ก็สักพักก็ลืม
เออ
เจ็บปวดเท่าไหร่เดี๋ยวก็หายแล้วก็ลืมอันนี้เป็นลักษณะคนไทยนะเป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
คนไทยคนไทยสบาย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมันเป็นแบบสบายสบายรักสงบ
ครับ จะทุกข์จะ
รัก
ทรมานอะไรยังไงเราหาความสนุกในนั้นได้
ใช่ใช่ แล้วแต่ว่าในส่วนนั้นก็มีส่วนดีคือคนไทยเป็นประเทศซึ่งเอื้ออาทร
อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์บอกผม
ที่ถูกต้อง
ที่เรา
ผมว่าจริงนะ
อะไรที่เราสูงที่สุดในโลกนะ
เอ่อ
ดัชนีอะไรนะ
อะไร giving index
Giving Index
ดัชนีของการให้
อันนี้น่ารักนะอันนี้อันนี้อันนี้ทำให้ผมภูมิใจในความเป็นคนไทยขึ้นมาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้น้ำท่วมปากีสถานผมว่าเขาไม่มีรายการที่ออกทีวีอาจจะมีแต่เทียบกับบ้านเราเนี่ยยากมากเรามากกว่า
อืม
บริจาคเงินโน่นนั่นนี่นี่บ้านเราจะบริจาคกันเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีกันทุกครั้งอันติดอันดับหนึ่งของโลก
ใช่คนไทยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นผมว่า ไอจะมีส่วนน้อยที่ทำให้เสียชื่อประเทศบ้างก็ก็ก็ไม่ต้องไปนับแล้วกันอืมแต่คนไทยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจริง
ก็ เป็นแบบปกติ จากสึนามิเนี่ยได้ใจคนไทย เออคือคือญี่ปุ่น เขาคงซึ้งน้ำใจคนไทยคนไทยก็ช่วยเยอะเหมือนกัน
ๆใช่ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งผมว่าเรา เราเห็นใครเดือดร้อนในโลกเนี้ยนะผมว่าคนไทยเราไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็ช่วยในความสามารถที่เรามีนะครับ
อืมอืม
ส่งทีมไปช่วย ส่งเงินบริจาคไปช่วย เท่าที่กำลังทรัพย์เรามี
แต่คนนิ่งจริงๆนะญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นคนนิ่งนะ
นิ่งในความคิดอาจารย์คือยังไง
คือคือคือเขาจากเจอภัยพิบัติอย่างนั้นเขาเจอมาหลายครั้งเนี่ยเขาก็นิ่งเขาก็
อืม
เขาก็โอเคตื่นเต้นตกใจตามตามขณะนั้นแต่ว่าเขาก็ยัง
ภูมิต้านทานเขาเยอะเนาะผมว่า
เยอะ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 
ภูมิต้านทานเขาเยอะ ในสึนามิครั้งที่แล้วนี่อุตสาหกรรมอะไรได้รับหนักๆบ้างอาจารย์
ก็จะจะได้ก็
ชิ้นส่วนยานยนต์แน่ๆล่ะตะกี้เราเพิ่งพูดคุยกันไป
อุตสาหกรรมรถยนต์น่ะ โดนกระทบแน่นอน
เหล็กด้วยไหมครับ เหล็ก
เหล็กด้วย
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
หลักๆพวกนี้
เพราะไอ้พวกสมองกลเนี่ยก็อยู่ที่ญี่ปุ่น
โดนเยอะ เพราะตอนนั้นมันโดนทางทางตอนเหนือของประเทศใช่ไหมครับเขตที่เป็นเมืองหิมะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
มีคนอะไรนะคนญี่ปุ่นเนี่ยยอมเสียสละเพื่อเข้าไปอะไรนะ ไป อะไรกัมมันตภาพรังสีใช่ไหม
เข้าไปกู้โรงงานเข้าไปทำให้โรงงานระเบิด
เข้าไปกู้โรงงาน เออ
ดูคล้ายๆดู
ยอมเสียสละชีวิต
ภาพยนตร์เรื่องอาร์มาเกดดอนอาจารย์
อืม
ให้ความรู้สึกเหมือนอาร์มาเกดดอนเลยอะ
อืมอืมอืม
อาจารย์เคยดูเรื่องอาร์มาเกดดอนไหมครับ
ดูครับแต่ว่าลืมไปแล้วครับ
<laughs>
เอาสักนิดไหมฮะ
คืออาร์มาเกดดอนเนี่ยเป็นทีมที่ไอ้นี่มันจะกลายเป็นรายการภาพยนตร์หรือเปล่าไม่ไม่ใช่นะ คือเป็นทีมที่เขาเสียสละตัวเองเพื่อขึ้นไป
ไม่ปกติก็หลากหลายเรื่องการนี้
<laughs> ไปติดระเบิดบนดาวเคราะห์ที่พุ่งมาชนโลก อุกกาบาตลูกขนาดใหญ่ที่ที่ที่จะวิ่งมาชนชนโลกที่ต้องเอาระเบิดไปฝังแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ทำให้มันระเบิดออกจากกันเพื่อให้มันแตกออกแล้วก็ไม่ชนโลก
อืมอืมอืม
รัศมีมันเบี่ยงเบี่ยงเบนไป
ไอ้ไอ้คนนั้นไปติดตายไหม
เอ่อตาม plan แล้วต้องไม่มีใครตาย คือฝังแล้วก็บินออกมาแล้วก็รีโมทกด
อืม โอเค
ปรากฏ
คล้ายๆกัน
รีโมทเสีย
ครับผม
ก็เลยต้องมีพระเอกบรูซวิลลิสเนี่ยยอม
พูดไปเลยนะ
ยอมยอมตายกดระเบิด
อ๋อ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 ก็คล้ายๆกัน
คือ คล้ายๆกันคล้ายๆกันคือเสี่ยงชีวิตเข้าไปแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาเสียชีวิตนะ
คล้ายๆกัน
แต่หมายถึงว่าเสี่ยงชีวิตเข้าไปในโรงงานซึ่งมีกัมมันตภาพรังสีสูง
อืมอืมอืมคล้ายๆกัน อืมอืมอืม
ซึ่งทุกคนพยายามหลีกเลี่ยง
แต่แต่ไอ้นั่นมันในหนังนะอันนี้คือชีวิตจริงนะ
ชีวิตจริง
บูธวิลลิสเนี่ยในชีวิตจริงอาจจะไม่ไม่กล้าขนาดนี้ก็ได้
อืม
ใช่
แล้วชาวญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อเขามีวิญญาณของของ ของการเสียสละสูงอยู่แล้ว ไม่ว่าในสมัยสงครามโลกที่ขับเครื่องบินชนศัตรู หรือว่า
ฮารากิรี
ศัก ศักดิ์ศรีของเขาเออฮาราฮาราคิรีเมื่อเมื่อทำความผิด
เอามีด จิ้มไปในท้อง
อืม
และคว้านสามรอบ
ขวานสามรอบเลยอาจารย์
จริงๆตายตั้งแต่
อาจารย์รู้ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวขวานสามรอบอาจารย์รู้ได้ไงอาจารย์เดาป่ะ
แว่วๆว่าเขาเขาพูดไปงั้นนะจริงๆเอาแทงเข้าไปนี่ก็ก็ตายเลยนะโอ้โหแล้วยังมีใจแข็งที่คว้านเข้าไปอีกเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ ต้องสุดยอดอ่ะ
โอ้โหไม่ไหวอะ
เราต้องมีเพื่อนคนหนึ่งเอ่อคอยตัดคอ เพราะมันไม่ตายทันทีนะมันทรมานอาจารย์
จากแทงเข้าไปแล้วนี่ต้องจากคออีกเหรอ
ตัดคอนี่ก็ช่วยให้ไม่ทรมาน ไม่อย่างนั้นอาจารย์ก็จะทรมานอยู่งั้นนะ
อ๋อ อ๋อ เจ็บไปนะ
เจ็บครับ เจ็บ
อ๋อ
อันนี้คือสึนามิ
อ๋อโอเค
ได้รับผลกระทบมาแล้วเราทำให้เราเห็นภาพของญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
อันดับสาม
อันดับ